คือคุณก็ต้องเข้าใจนะครับว่าบุญนาคเนี่ยเขาถือว่าเป็นสนิทกับราชวงศ์นี้เกือบจะเรียกว่าเกี่ยวดองกันมาตลอดเพราะว่า โดยเฉพาะเพราะเพราะคุณนวล คุณนวลมาได้กับกับในบุญนาคเนี่ยคุณนวลนี่ก็เป็นน้อง น้องคุณนาคคุณนาคเป็นเมียรัชกาลที่หนึ่งเกือบเรียกว่า เป็น พี่เขยน้องเขยกันเลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็พ่อบุญนาคก็ก็รับใช้ใกล้ชิดจนเกือบจะเรียกเขามีอำนาจเหนือราชวงศ์จักรีเลย เพราะฉะนั้นในสมัยรัชกาลที่สามไว้ใจเขามากเพราะฉะนั้นรัชกาลที่สี่จึงตั้งให้เป็นสมเด็จเจ้าพระยาเลยครับพี่เป็นสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยุรวงศ์น้องเป็นสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติเพราะเขาถือเขาไปเป็นเป็นเป็นผู้หลากมากดีพิเศษสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยมีมีสิทธิยิ่งใหญ่กว่าเจ้านายทรงกรมอีก ตัดหัวได้ ถึงแล้วกราบบังคมทูลทีหลังก็ยิ่งใหญ่มากแล้วสมเด็จองค์น้อยเนี่ย ท่านก็มี มีลูก ต่อมาเป็นเจ้าพระยาพิชัยชัยญาติ แล้วก็ ท่านก็มีหม่อมหลายๆคนนะครับที่นี่หม่อมคนหนึ่งเนี่ยคือมีน้อยคนเนี่ยทะเลาะกับท่านได้ไงไม่รู้ว่าหรือถูกท่านไล่ออกไปอยู่ข้างนอก แล้วก็ไปออกหม่อม ลูกสาวชื่อแดงหม่อมแดงหม่อมแดงก็มาเป็นเมียพระองค์เจ้าคำรบนี่พวกบุญนาคเขาก็ถือหม่อมแดงนี่ไม่ใช่ลูกเจ้าคุณยมเจ้าคุณพิชัยญาติแต่ว่าพระองค์คำรบท่านถือเชื่อไม่เมียท่านท่านบอกเมียท่านเป็นลูก ผมจะเล่าความจริงให้ฟังว่าเมื่อตอนพิมพ์หนังสือเรื่องตระกูลบุญนาคถวายสมเด็จพระนางเจ้าสุขุมานมารศรีเพราะท่านเองแม่ท่านก็เป็นบุญนาค แม่ท่านเจ้าคุณจอมมันดา สำลีก็เป็นลูกสมเด็จองค์น้อยเพราะฉะนั้นพระบุญนาคก็ขึ้นท่าน ก็พิมพ์หนังสือถวายเด็จตระกูลบุญนาคนี่ท่านหญิงจงเล่าผมฟังเลยนะ ว่าพิมพ์หนังสือพระองค์คำรบไปบังคับพระโสพลเจ้าของโรงพิมพ์ให้ใส่หม่อมแดงลงไปในในชื่อแล้วรอดูจนพิมพ์แล้วถึงกลับนี่ที่ตำรวจอาทิตย์ที่ตำรวจไปก้าวก่ายนั้นเพียงนี้เลยนี่เรื่องจริงเลย และทีหลังหม่อมแดงก็มาได้เป็นเป็น เป็นหม่อมพระองค์เจ้าคำรบก็เป็นเป็นก็มีหน้ามีตามากเมียพระองค์เจ้าที่ดีกรมตำรวจทีนี้ก็คนก็ไปถามพวกบุญนาคอีก ว่าหม่อมแดงเนี่ยเขาเหมือนเจ้าพระยาพิชัยตรงไหน นี่พวกผู้ดีเหล่านั้นก็ไม่กล้าไม่กล้าโกหกไม่กล้าคือหน้าตาไม่เหมือนกันบอกไม้มือเขาก็เหมือนก็เลยเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าเล่ากันมาผมจะได้ยินเลยหม่อมเจ้าอาชวดิตล้อคุณฤทธิ์คุณฤทธิ์นี่ไม้มือก็เหมือนเพราะคุณแกแกยึดถือในเรื่องชาติเรื่องตระกูลมาก